สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับย้อนยุค2469นะครับ แต่ออกในปี2505นะครับ วัดสแกนะครับ หลวงปู่ดู่วัดสแกอธิษฐานจิตนะครับหลวงปู่ดู่อธิษฐานจิตนะครับ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติการามเนี่ยท่านก็เป็นพระอาจารย์นะครับหลวงปู่ดู่นะครับ หลวงปู่ดู่ท่านเป็นลูกศิษย์นะก็จะมีการสร้างขึ้นมานะครับ พลังความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อกลั่นก็ยังนะคงอยู่ปัจจุบันนะครับ เหรียญท่านเป็นเหรียญที่แพงมากนะครับถ้าทัน2469แต่นี้ไม่ทันนะครับหลวงปู่ดู่เสก นะหลวงปู่ดู่ท่านก็ถือว่าเป็นพวกเราลูกศิษย์นะครับ เชื่อว่าท่านเป็นพระศรีอริยเมตไตรพระโพธิสัตว์นะจะมาบังเกิดในอนาคต เหรียญเก่าๆนะครับ ตั้งแต่2505ปัจจุบัน2568ผ่านระยะเวลามาแล้วถึง63ปีจากนั้นทองแดงจะกลับเก่า ก็จะเก่ากว่าเหรียญของ ที่หลวงปู่ดู่เสก2กว่าอะไรเงี้ยนะผมมีเหรียญ2กว่านะ จะรางวัลอยู่แต่นี่เป็นเหรียญเก่าเก่ากว่านั้น นะเหรียญเก่า พอออกตั้งแต่2505เก่ากว่ากันเกือบ 20 ปีประมาณเกือบ20 ปีได้ มันก็จะได้พลังงานนะของหลวงพ่อกัน นะครับ แล้วก็ ห้อยเหรียญเดียวคุ้มนะครับ เราก็ ลูกศิษย์สายหลวงพ่อกันก็ยังเชื่อว่าท่านก็ยังคง นะครับ นะปกป้องคุ้มครองลูกศิษย์ลูกหาอยู่ตลอดนะครับหลวงพ่อกันท่านเป็นพระเกจิ นะครับ อาคมขลังนะครับท่านมี อาคม นะครับเป็นพระเกจิที่มีพุทธเวทนะครับ สูงส่งมากนะครับฉะนั้นเหรียญรุ่นแรกท่านจะแพงมาก เก๊บานะเหรียญรุ่นแรก2469แต่นี่เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ ซึ่งพระของปู่ดู่ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ดีเลยไม่ใช่อะไรนะครับ หลายรายการจะมีราคาสูงแต่รายการนี้ก็ นะครับไม่แพงเท่าไหร่ถ้าเป็นรุ่นถ้าเป็นบล็อกนิยมจะมีบล็อกนิยมบล็อกนิยมคือบล็อกแรกนะ2505นะครับ ก็ นั่นเขาว่า เตรียมอาสนะให้หลวงปู่ดูหลวงพ่อกลั่น หลวงปู่ทวดแล้วก็เบาะจะยุบลง นะครับ แต่ถึงไม่อย่างนั้นก็ นะถ้าไม่ใช่เหรียญบล็อกแรกนะ ผมว่าบล็อกหลังก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่ายังไงหลวงพ่อกลั่นก็มาเสกให้แน่นอนนะครับอย่างต่ำก็หลวงปู่ดู่อธิษฐานจิต นะครับ สวยนะครับเหรียญค่อนข้างจะอยู่ในสภาพดี ดีมากเลยนะ แต่อย่างที่บอกผ่านเวลามาแล้วมันถึงแห้งนะ ผิวโลหะแห้ง เป็นทองแดงแห้งนะ เพราะว่าพระหลวงปู่ดู่ตอนนี้แพงมากนะครับ ก็ เล่นหารายการที่พอไหว นะพุทธคุณไม่ต่างกันนะแล้วก็ปีลึก ปีเสกลึกของหลวงปู่ดู่ นะครับ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ